พฤกษ์นะครับวันนี้มารีวิวอีกหนึ่งคันอันนี้รีวิวเอาใจลูกค้านะครับสำหรับคันนี้เป็น MU-X 1. โชชัยพฤกษ์นะครับวันนี้มารีวิวอีกหนึ่งคันอันนี้รีวิวเอาใจลูกค้านะครับสำหรับพี่หมวดป๋องอยู่อุดรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้บินมารับเองถึงที่โชว์รูมชัยพฤกษ์ของเราคันนี้คันข้างๆผมเป็น MU-X 3.0 Ultimate นะครับสีเทาหรือว่าสีเงิน Iceberg นะครับราคาณตอนนี้นะก็อยู่ที่ 1,519,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้จัดแต่งเต็มตอนแรกก็ตกลงกันไปตกลงกันมาเรื่องชุดแต่งแหละสุดท้ายก็ไปไล่ดูรีวิวปุ๊บมาเจอเซตนี้ Freeform V3 นะครับถูกใจเป็นคาดเอวมีไฟด้วยสำหรับ Freeform V3 ตัวใหม่ตัวนี้นะครับสเกิร์ตด้านหน้ามันจะมาแบบว่าเต็มชิ้นใหญ่ครอบ เขาเรียกว่าแทบจะทั้งชิ้นกันชนไปเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวไฟ <coughs> Daylight ตรงนี้ด้วยอันนี้คือเสริมพิเศษซ้ายขวาเลยนอกจากตัว Daylight ปกติของตัวรถที่อยู่ที่โคมไฟหน้าแล้วก็จะมี Daylight เพิ่มเติมในส่วนของ ด้านบนเหนือตรงจุดเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นทำเป็นสีตัวรถเลยมันจะดูกลมกลืนไปกับตัวรถนะครับสำหรับตัวเซ็ตตัวนี้ของ Freeform V3 ราคาสูงหน่อยนะตัวนี้เป็นเซ็ต ชุดสเกิร์ตที่ราคาสูงที่สุดแล้วเพราะว่ามันใหญ่เต็มมาหมดเลย แต่ว่ามันก็ทำให้รับเข้ารูปนะครับสำหรับเซตนี้นะ มันก็มีเป็นพวกตัวอักษรฝากระโปรงด้วยตัวอักษรฝากระโปรงเนี่ยมันจะมี2สีนะครับลูกค้าก็คือจะมีเป็นสี silver หรือว่าสีออกเงินเงินแบบนี้ไว้ใส่สำหรับรถสีดำหรือว่าสีเทาแล้วก็จะเป็นตัวอักษรสีดำใส่สำหรับพวกรถสีสว่างๆนะครับเวลาสั่งซื้อก็อย่าสั่งซื้อผิดกันนะดูสีรถตัวเองด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลืนไปกันหมดเลยนะครับ สำหรับคันนี้ คาดว่าจะเป็นอีกหนึ่งคันที่หล่อที่สุดในอุดรอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับคันของพี่หมวดป๋องคันนี้ก็ทำมาเป็น memory ให้ลูกค้าด้วย วันนี้อาจจะเป็น location ที่ ไฟแสงอาจจะไม่ค่อยได้นะเพราะว่าฝนตกหนักมาตลอดเลย แล้วก็น้ำท่วมหมดแล้วนะครับหน้าโชว์รูม ตกหนักระบายไม่ทันนะครับสำหรับคันนี้สีเทาหรือว่าสีเงิน iceberg เป็นสียอดฮิตนะครับของณตอนนี้ ในชุดเซ็ตตัวชุดเต็มเนี่ยก็จะมีเป็นพวกคิ้วซุ้มล้อมาด้วยคิ้วซุ้มล้อของ Freeform ก็จะไม่ได้เป็นคิ้วใหญ่นะครับ เป็นคิ้วเล็กๆประมาณนิ้วครึ่งเหมือนกัน แต่เป็นสีดำเงานะครับ ไม่เหมือนกับของ KM นะคิ้วล้อของตัว Freeform มันจะเรียบๆไปกับตัวรถ ของ KM จะเป็นป่องๆขึ้นมาหน่อยแต่ว่าไซส์ใกล้เคียงกัน อันนี้เน้นสวยนะครับ เพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือสำหรับติ่งตรงนี้นิดนึงกับตรงด้านหน้าก็คือคันนี้ ปรับเปลี่ยนใส่ตัว จอ Android พร้อมกล้อง 360 รอบคันนะครับก็คือใส่พวกแฟลชไดรฟ์พวกอะไรไว้ให้บันทึกรอบคันแล้วเรียบร้อยก็คือ ช่วย save ตรงนี้ด้วยมีกล้องบันทึกรอบคันให้ในส่วนของตัวล้อที่หมวดไม่ได้เลือกเปลี่ยนครับก็เป็นล้อ Ultimate 20 นิ้วเหมือนเดิม เป็นลายปัดเงา 20 นิ้ว เน้นแต่งสวยพวกชุดสเกิร์ต แล้วก็พวกจอ 360 นะครับ ให้มันเข้าที่เข้าทางหน่อย แต่มีเสริมในส่วนของตัว ช่วงล่างใส่ตัว Magic Collar เพิ่มเติมนะครับคันนี้ ขับทางไกลๆทางยาวๆ fit firm ขึ้นแน่นอนนะครับ ไล่มาด้านข้างก็จะมีเป็นพวกกาบประตูข้าง แล้วก็ตัวข้อบันไดนะครับ ก็ทำเป็นสีตัวรถรับมาเลย อันนี้ก็คืออยู่ในเซต V3 นะครับ เซต V3 ก็เลือกได้นะ ถ้าลูกค้าชอบแค่สเกิร์ตหน้าหลังหรืออะไรพวกนี้ แต่ตัวนี้จะเป็นเซตเต็มของเขาเลย มีกาบประตูข้างทำเป็นสีตัวรถ แล้วก็จะเป็นตัวชิ้นสีดำเงาด้านบนนะครับ ตัวนี้ติดเสริมทั้ง 4 ประตู แล้วก็เป็นตัวข้อบันไดก็จะทำเป็นสีตัวรถเหมือนกัน จากเดิมมันจะเป็นสีดำสีเทานะครับ อันนี้ก็มีตัวข้อบันไดเพิ่ม แล้วก็มีตรา Freeform ใหญ่ๆเลยตรงนี้ เบ้ามือมือเปิดฝาถังก็มีจัดเป็นเซตสีดำด้านนะครับ ก็จัดไปกันรอยด้วยแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ สำหรับในส่วนของเซตมือเปิด แล้วก็ ฝาถัง ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ก็จะมีอัปเกรดเพิ่มเติมด้วยในส่วนของคาดเอว คาดเอวปกติเป็นคาดเอวธรรมดา คันนี้ก็เลือกเป็นคาดเอวมีไฟนะครับ ก็จากค่าย Freeform ตรงแบรนด์นะครับ มันก็จะมาด้านหลังก็จะมีทั้งตัวสปอยเลอร์คาดเอวมีไฟ มีตรงคิ้วกรอบป้ายทะเบียนตรงนี้ด้วย เป็นตัวครอบสีดำเงานะครับ แล้วก็มีการลอยท้าย แล้วก็เป็นเซตด้านล่าง ตัวชิ้นใหญ่ด้านล่างตรงนี้ ตัวนี้ก็ได้เป็นท่อแบบ ท่อเหลี่ยมอันนึง แล้วก็ท่อแบบสี่เหลี่ยมคางหมูอีกอันนึง ครับเป็นการออกแบบของทางค่าย Freeform เขานะครับ อีกจุดหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับคันนี้ถ้าเห็น ตัวสติกเกอร์แปะแบบนี้ ลูกค้าของพี่หมวดติดตั้งในส่วนของตัว kick sensor เพิ่มเติมนะครับ เตะได้เลย เปิดขึ้นมาเท่ๆแบบนี้ ตัวนี้ไม่ติดชุดสเกิร์ตเลยเราต้องเยื้องการติดตั้งมาตรงตำแหน่งนี้นะครับ เวลาปิดก็เตะปิดได้เหมือนกัน แต่ว่าการเตะปิดเนี่ยครับ มันจะมีหน่วงจังหวะนิดนึง ถ้าลูกค้าได้ยินเสียงติ๊ดๆแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวปิดลงมา เพื่อเป็นการ safe สมมุติว่าเราเตะปุ๊บ อาจจะถือของหรืออะไรอย่างเงี้ยถอยออกมาไม่ทัน ตรงนี้ก็จะหน่วงเวลาไว้ประมาณสักวิหนึ่งสองวิ เพื่อจะปิดลงมา ตัวนี้ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเอากุญแจออกมาก่อน ตัวนี้ล็อกรถแล้วเรียบร้อยนะครับ เทสให้ดูเลยแต่กุญแจอยู่กับตัวผมนะ ถ้ากุญแจอยู่กับตัว สามารถเตะเปิดได้เลย มันจะหน่วงๆนิดนึงนะ เพราะว่าต้องมีการ เขาเรียกว่าปลดล็อกให้ก่อน ตัวนี้ถ้าขอแค่กุญแจอยู่กับตัวนะ เตะเปิดได้เลย ไม่ต้องมาปลดล็อกก่อน อันนี้ก็เป็นจุดที่พิเศษอย่างหนึ่งของตัวเตะเปิดตัวนี้นะครับ ราคาไม่ได้แพงนะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมได้ในส่วนของตัว MU-X ตัวโฉม 21 22 นะ ติดตั้งเพิ่มเติมกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะสำหรับคันนี้ ภายในคันนี้นะครับ ก็มีติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัวพรม 6D สีดำด้ายทองนะ แต่ว่ามันอาจจะมืดนิดนึงนะครับ ตอนนี้คือฝนตกหนักมากแล้วก็ฟ้าปิด แล้วก็มีเสริมในส่วนของตัวจอ Android พร้อมกล้อง 360 ตัวนี้เป็นตัว RAM 4 นะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมไป เดี๋ยวผมจะเปิดเช็คให้ดู ในส่วนของเจ้าตัวจอ Android สำหรับตัวนี้ผมก็ได้ติดตั้งในส่วนของตัว <coughs> USB หรือว่าแฟลชไดรฟ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อให้มีการบันทึกรอบคัน ถ้าลูกค้าสังเกตง่ายๆนะสำหรับคนที่ติดตั้งไปนะ ถ้ามีจุดสีแดงขึ้นแบบนี้ก็คือบันทึกแล้ว วิธีการเซตค่าง่ายๆนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำเพิ่มเติมให้เลย ถ้าลูกค้าเข้ามาอยู่ในโหมดหน้าจอปกติเนาะเรากดเข้าที่ตัว 360 นะ แต่ลูกค้าไปที่จุด 3 จุด กดไปปุ๊บ จะมีคำว่า Record อยู่ ปกติเขาจะปิดไว้ถ้าเราไม่ได้ใส่ตัว USB เราก็มากดติ๊กเป็น Enable นะครับ ตัว Record Status ตัวนี้ แล้วก็บางทีถ้าจุดสีแดงยังไม่ขึ้นนะครับ ให้ลูกค้ามาดูที่ Record Device นะครับ เลือกไปที่ USB 0 เราลองไล่ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ เริ่มจาก USB 0 อันนี้ผมเลือก USB 0 ปุ๊บ แล้วก็จะขึ้นในตัวของจุดนี้ เห็นไหมตรงนี้เป็นการบันทึกรอบคันแล้ว เราสามารถก็กดเข้าไปดูวนดูในส่วนของตัวกล้องที่บันทึกก็ได้เลย น่าเห็นไหมจะมีคนวิ่งนะไม่ใช่ตอนนี้นะ อันนี้เป็นภาพที่บันทึกวนไว้ ก็จะบันทึกให้ทั้ง 4 มุมเลยนะครับ ในส่วนของตัวกล้องตัวนี้ที่เราเปิดไว้ มันก็จะบันทึกวนทับไปเรื่อยๆนะครับ ตามความจุของแฟลชไดรฟ์ที่เราใส่ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่ง สำหรับลูกค้าที่อาจจะรำคาญ เดี๋ยวผมให้ ลองเปิดไฟเลี้ยวนิดนึงเดี๋ยวให้พี่ตากล้องเปิดไฟเลี้ยว ถ้าสมมติเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะตัดเข้าหน้าจอเพื่อเราดูมุมมองรอบคันเลย แต่ว่าถ้าสมมติลูกค้าเปิด ฟังเพลง YouTube หรือดูหนังไปด้วยเนี่ยนะครับพอเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บตัดเข้า 360 พอเราเอาไฟเลี้ยวออก มันจะตัดเข้าเป็นหน้าจอโหมดปกติใช่ไหมครับ พอตัดเป็นหน้าจอโหมดปกติปุ๊บ YouTube ที่เราฟังหรือหนังที่เราเปิดดูไว้เนี่ย มันจะพอสไว้เลย เราต้องมากดจิ้มเพื่อเพลย์ใหม่ ถ้าสำหรับบางคนไม่ต้องการแบบนี้คือดูกระจกข้างมันมี blind spot หรืออะไรพอแล้วอย่างเงี้ย ลูกค้าไปปิดการตั้งค่าในการเปิดไฟเลี้ยวแล้วเด้งที่จอตรงนี้ก็ได้นะครับ ไปเหมือนเดิม เข้าที่โหมด 360 ไปที่จุด 3 จุด ตรงนี้ แล้วลูกค้าหาคำว่า turning delay ตรงนี้ กดเลือกเข้าไปแล้วปิด close ไปเลย แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟเลี้ยวอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยอันนี้เปิดไฟเลี้ยวแล้วนะ ไม่ตัดเข้านะครับ สามารถตั้งค่าง่ายๆ อย่างนี้เองได้นะครับ แทบจะทุกยี่ห้อที่ติดตั้งไม่ว่าลูกค้าจะติดตั้งจากผมหรือว่าที่ไหนนะ ลองใช้ทำตามตรงนี้ดูได้ ทริคเล็กๆน้อยๆนะที่ผมแนะนำเพิ่มเติมให้ อันนี้ปกติผมจะเปิดทุกค่าไว้ก่อน อย่างนี้เองและการใช้งานของเจ้าจอ Android ก็ใช้งานปกติมาตรฐานเลยสามารถซื้อซิม ถ้าเป็นตัวแรม4ขึ้นไปนะครับลูกค้าสามารถซื้อซิมที่เป็นซิมเน็ตซิมเน็ตเทพหรืออะไรเงี้ยใส่ไปในช่องนี้ก็ได้ หรือว่าแชร์ hotspot จากมือถือไปก็ได้นะครับง่ายๆแชร์ hotspot ก็คือสามารถดูหนังฟังเพลงได้เลยปกติ ใช้งานง่ายๆเดี๋ยวผมจะลองเปิด test ให้ดูอันนี้ผมได้เชื่อมต่อตัว hotspot ไว้แล้วกับเครื่องผม เดี๋ยวผมจะเปิด hotspot มือถือก่อน อันนี้เผื่อพี่หมวดดูด้วยนะครับจะได้ง่ายๆหน่อย hotspot มือถือผมเปิดไปแล้วอันนี้ผมเชื่อมต่อ hotspot ไว้แล้วแหละ น่าจะเชื่อมต่อ sync กันได้เลย โหลดหน้าจอลงมาลองกดเข้าไปเช็คที่ Wi-Fi ดู นี่เชื่อมต่อแล้วเรียบร้อย ทีนี้เราก็มาเข้าที่ในส่วนของลอง test ที่ YouTube ก็ได้นะครับ ถ้าแรม4เนี่ยมันจะโอเคหน่อยมันจะรูดติดมือเลยค่อนข้างเร็วถ้าเป็นตัวติดตั้งเป็น360แนะนำเป็นแรม4ขึ้นไปนะครับมีแรม4แรม6แรม8แล้วแต่ลูกค้าเลือก ราคาก็แพงขึ้นตามแรมเนาะ อย่างเช่น เดี๋ยวจะลองสัก อัน ดูเป็นอันนี้ก็ได้เพลงกำลังฮิตอยู่ช่วงนี้ของคุณโจอี้ เนี่ยเราก็สามารถปรับเพิ่มเสียงตรงนี้ก็ได้ ตรงมัลติพวงมาลัยก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยดูความคมชัด นี่ครับก็คือดูระหว่างขับขี่แล้วก็ อีกนิดนึงก็คือสำหรับพอเราเปลี่ยนจอ ในส่วนของจอ Android ไปแล้วเนี่ยเสียงลำโพงเรามันจะดังแล้วก็มีเป็นเบสเป็นอะไร ชัดเจนขึ้นเพราะว่าตัวกำลังขับของตัวจอ Android เนี่ยกำลังขับวัตต์มันสูง ถ้าเปิดดังมากผมก็ไม่แนะนำนะดังแบบวัยรุ่นที่เปิดนั่งกินเหล้ากันข้างรถแบบนี้มันอาจจะทำให้ลำโพงแตกได้แล้วก็กระแสไฟมันย้อนเข้าตัวจอเรานะ เปิดแค่พอดีพอดีเสียงมันจะดีขึ้นกว่าตัวลำโพงติดรถไอตัวจอเดิมติดรถแน่นอนนะครับอันนี้แต่อย่าเปิดดังแบบว่ากระหึ่มแค่นั้นเอง เป็นไงครับภาพคมชัดระหว่างขับขี่ดูได้เลยนะไม่ต้องไปปลดล็อกหรืออะไรแล้ว อันนี้มันก็เป็นเหมือนแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งเลย ใช้ง่ายๆดูได้ แล้วก็ถอย back กลับเป็นปกติได้เลย นะ หรือว่าจะเป็น map เป็น Google Map หรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเช็คได้เนี่ยพอแชร์เน็ตไปปุ๊บ มันจะมีหน้าจอแยกให้ ตัว Google Map ก็จะขึ้นตรงนี้ให้เราเลย สามารถกดนำทางหรือจะให้ไปตรงไหนก็ได้นะครับจากตรงนี้ จากจุดนี้ คร่าวๆประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวจอใช้งานง่ายๆ โอเค สำหรับในส่วนของคันนี้นะคันของพี่หมวดป๋องแห่งเมืองอุดรก็อย่างที่ผมบอกภายในก็จะมีตัวพรม 6D สีดำได้ท้องอาจจะมองไม่ชัดนิดนึงนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกฟ้าปิดมากวันนี้ สรุปของแต่งคร่าวๆนะครับคันนี้จะเป็นตัวรุ่นรถด้วยจะเป็น Mu X Ultimate 3.0 ขับเครื่อง 2 ล้อนะครับราคา 1,519,000 ในส่วนของชุดตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นชุดสเกิร์ต Freeform V3 นะครับพร้อมกับคาดเอวมีไฟ อันนี้ก็เป็นชุดสเกิร์ต Freeform รอบคันมีติดตั้งจอ Android RAM 4 พร้อมกล้อง 360 นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว kick sensor ที่เตะเปิดแบบที่ผมลองเมื่อกี้ มีตัว Magic Collar ที่เป็นตัวช่วงล่างด้วยเดี๋ยวผมแนบรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะในคลิปว่ามันติดตั้งที่จุดไหนอะไรยังไงประกันไม่ขาดนะครับตัวนี้ติดตั้งได้เลยแค่เป็นการถอดน็อตเสริมแหวนเสริมบูทเข้าไปทำให้ช่วงล่าง fit and firm ขึ้น อื่นๆคันนี้อย่างอื่นไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้าบินมารับเองจากอุดรแล้วนะครับ ยังไงฝากคันนี้ไว้อีกหนึ่งคันเป็นแนวทางให้ลูกค้านะครับสนใจแบบนี้ทักหาอิดหรือว่าทีมงานกันได้นะครับ ทีมงานผมก็ มากมายหลายคนด้วยอยู่ใน YouTube ด้วยก็มี บีมี่อีซูก็เป็นทีมงานผมเหมือนกันหรือว่าจะเป็นน้องแนนอีซูเมโทร ก็จะเป็นทีมงานผมเหมือนกัน ยังไงฝากติดตามด้วยทักเข้ามาทาง Line แอดได้นะครับมีทีมงานรอต้อนรับตลอด สวัสดีครับ